เสร็จแล้วค่ะทุกคนหนังไก่ของเรา กบก็ว่าได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวกบจะลองชิมดู โอ้ย อืม กรอบมากๆเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ ไปเอาหนังไก่มา นี่ค่ะ กรอบกรอบค่ะทุกคน อืม <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับกบแม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้ที่เบลเยียมฝนตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็เลยอยากมาพูดคุยนะคะ เพราะว่านานแล้วที่กบไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบมานั่งคุยเลยค่ะ เอ่อ ตามหัวข้อที่กบได้เขียนไว้นะคะว่าทำไมคนไทยที่อยู่ต่างประเทศถึงไม่ค่อยอยากทำความรู้จักกัน เวลาเห็นกันก็ เอ่อ บางคนก็ทำเมินเฉยนะคะ ไม่เหมือนจาก จากที่เราคิดว่าเรามาอยู่ต่างประเทศแล้วเวลาที่เราเจอคนไทยเราก็ต้องดีใจใช่ไหมคะ แล้วเราคิดว่าเขาก็คงจะดีใจเหมือนกันที่เขาเจอคนไทยเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ เอ่อ บางคนอาจจะเจอแล้วก็แบบดีใจคุยกันอะไรอย่างนี้ แต่พอ พอเรา พอมันคุยกันจบแล้วมันก็คือจบเลยนะคะ ไม่มีการคอนเน็กต่อ ไม่มีการติดต่อขอเบอร์โทรขอไลน์ขอเฟซนะคะ ต่อไปมาเข้าเคสนี้เลยนะคะ เคสที่กบจะพูดเป็นประสบการณ์ของกบที่กบได้เจอมากับตัว แล้วก็จะให้ทุกคนได้ได้รู้กันนะคะว่า เอ่อ มันจะเป็นยังไงนะคะ ช่วยกบตัดสินใจหน่อยค่ะ เอ่อ วันหนึ่งกบได้ไปที่ร้านเอเชียที่เขาขายสินค้าเอเชีย ขายสินค้าไทยนะคะ เอ่อ ที่ ที่เมืองนามูนะคะ กบเคย เคยลงคลิปแล้วแหละว่ากบไปซื้อของ แต่กบก็ไม่ได้บอกว่ากบเจอคนไทยที่นั่นนะคะ เอ่อ เพราะว่ากบยังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นเพื่อนแนวไหนของ ของเรานะคะ เขาจะอยากเป็นเพื่อนกับเราไหม เขาจะอยากสานต่อไหมเนาะ เรากำลังกบกับ กับแฟนกบกับสามีกบเนี่ยค่ะ กำลังเลือกของ เลือกของกันอยู่ แล้วเขาก็เดินมา เอ่อ เป็นช่วงที่เรากำลังเดินสวนกันนะคะ เราก็ เราก็ถือของ ถือตะ ถือตะกร้าแบบเขาเดินไม่ได้ เราก็เลยหลีกให้ แล้วเราก็พูดภาษาไทยกับแฟนเรา เออทีนี้เขาก็หันมาเขาบอกว่าอุ๊ย คนไทย ครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีใจเขาดีใจที่เขาเจอคนไทยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนที่พูดมากเป็นคนที่พูดเยอะอย่างนี้แหละค่ะทั้งแฟนกบแล้วก็กบเนี่ยเป็นคนที่พูดเยอะถามเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามถามได้ข้อมูลมาประมาณนึงค่ะ แล้วก่อนจะจากกันก็ก็เลยถามเขาว่าอยากจะติดต่อกันไหมเพราะว่า เออไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เบอร์โทรไหมเขาจะให้ที่อยู่หรืออะไรไหมให้แบบติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เออได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ติดต่อติดต่อก็ได้ค่ะอะไรประมาณนี้คือแบบ friendly ตอนแรกเนาะกบก็เลยโชว์ Facebook ให้เขาก็ก็ไม่ได้แบบเอาเฟซเราไป add เขานะคะเอ่อให้เขาถ่ายรูปจากมือถือของเราว่าเรานี่คือโปรไฟล์ของเราถ้าเกิดว่าก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าอยากติดต่ออยากคุยกัน หรือส่งข้อความก็ add เพื่อนมานะเพราะว่า พี่คือกบรู้สึกว่ากบเป็นพี่เขานะคะกบถามอายุเขาแล้วกบก็เลยบอกว่า พี่เนี่ยไม่กล้าที่จะ เอ่อไป add เราถ้าเกิดว่าเราอ่ะพอใจที่จะมาเป็นเพื่อนกับพี่หรือคุยกันติดต่อกันก็ add มา เขาก็ค่ะค่ะค่ะแต่ตอนนั้นอ่ะเขาไปกับสามีเขาค่ะ สามีเขาก็จะเดินไปอีกล็อกนึงไม่มาหาตรงที่เราคุยกันนะคะแต่กบตอนแรกไม่รู้ว่าเขามากับสามีนึกว่านางมาคนเดียว ทีนี้ ได้คุยกันอยู่ก็ได้ประมาณว่ากบรู้สึกว่าเขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ได้ดีเลยล่ะค่ะกบก็เลยถามเขาว่า มาอยู่นานหรือยังเขาก็บอกว่ามาอยู่ได้เจ็ดปีแล้วค่ะทุกคนเจ็ดปีแล้ว อ่ากบก็ดีใจอุ๊ยถ้าอย่างนั้นก็ได้งานทำแล้วนะสิได้ทำงานได้เอ่อคือดีแล้วนะสิถึงแบบอยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ เราก็งงเอ๊ะอยู่อยู่ก็อยู่นานแล้วเจ็ดปีน่าจะได้ทำงานได้อะไรแล้วนี่เนาะคิดในใจคิดในใจแต่ไม่พูดถามอีกก็ได้ใจความว่าเขา มาอยู่แรกๆเขาก็เรียน เรียนในโรงเรียนค่ะเรียนภาษาเรียนได้ประมาณสามเดือนก็ออกมา อ่าแล้วตอนนี้ก็มีลูกลูก มีลูกสองคนมีลูกชายสองคน อ่าแล้วก็กำลังทำเรื่องหย่ากับสามีแต่มันไม่สิ้นสุดค่ะมันจะต้องขึ้นศาลหลายๆรอบขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกทีนี้กบก็คิดว่าเอ๊ะถ้างั้นก็มีงานทำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีงานทำเขาอยู่บ้านเลี้ยงลูก อ่าสมองกบก็ตึ๊บไปอีก อ่า โอเคพูดภาษาได้มีลูกเลี้ยงลูกแต่จะเลิกกับสามี กบก็ ไม่กล้าพูดอะไรไปมากกว่านั้นคิดว่ามันคงจะยากนะคะเพราะว่า เอ่อการเรียนภาษาเนาะไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนที่ไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราไม่หรือแม้แต่เป็นภาษาอังกฤษถ้าเราไม่เก่งเนี่ย แค่ก้าวขาออกจากบ้านเนี่ย มันต้องเก่งค่ะแล้วก็ต้องเอาตัวรอดค่ะแล้วนี่เขามีลูกอีกสองคน ศาลจะตัดสินยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ เขาก็บอกอย่างนี้นะคะ เราก็เลยจับแขนเขาแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรสู้ไปด้วยกันนะ กบก็บอกอย่างเงี้ย คือก็บอกเขานะคะว่าพี่เข้าใจว่าการอยู่ที่นี่มันยากลำบาก เขาก็ยิ้มแบบเหนื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าในใจเขาคิดยังไงนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันกบก็ ถามเขาว่าอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่าอยู่ที่เมืองดีนอง เมืองดีนองเป็นเมืองที่กบชอบมาก เป็นเมืองที่สวยมากค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะ อย่างเงี้ย คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ย อากาศดีๆ เดี๋ยวกบจะพาทุกคนไปรู้จักเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่ที่กบชอบค่ะ ไม่ไกลจากบ้านด้วยค่ะ เออเดี๋ยวกลับมา เออ แล้วกบก็บอกว่า อุ๊ย ดีจังเลย พี่ชอบเมืองนี้ พี่ไปไปหลายครั้งแล้ว อะไรเงี้ย เดี๋ยววันหลังพี่ไปเยี่ยมนะ กบก็บอก เดี๋ยววันหลังพี่ไปเยี่ยม อยากกินอะไร เดี๋ยวพี่ทำไปฝาก อืม นางก็ ดูแฮปปี้ค่ะทุกคน แล้วก็ สักครู่หนึ่งแฟนเขาก็เดินกลับมา ข้างหลังเขาแล้วเขาคุยกัน โอ้โป๊แตกสามีนางมาด้วย พูดซะเยอะ หวังว่าเขาคงไม่เข้าใจภาษาไทยนะคะ <laughs> ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมากลับมาบ้าน รอรอว่านางจะ add มาไหม เออ ก็ไม่ add ค่ะทุกคน วันนั้นทั้งวันเขาไม่ add มาเลย มันผิดปกตินะคะ คือจาก ถ้าเป็นกบนะ ได้อะไรที่แบบว่า ไม่ว่าจะไลน์ไม่ว่าจะเฟซหรือว่าจะเบอร์โทรเนี่ย กบจะ add ได้ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเขานิ่งเฉย กบคิดว่าเขาคงจะยุ่งยาก เออไหนจะดูแลลูก ไหนจะเก็บของเข้าเข้าบ้านมั้ง คงยังยังไม่ว่าง ก็ก็ผ่านไปนะคะ ผ่านไปอีกวันหนึ่ง จนอีกจนอีกวันหนึ่งคือวันที่สอง วันที่สองก็ปาเข้าไปสี่ทุ่มค่ะ เด้งขึ้นมา Facebook กบเด้งขึ้นมา แต่ทุกคนรู้ไหมคะ เขาไม่ได้ add เราเป็นเพื่อนค่ะ เขาไม่ได้ add กบเป็นเพื่อนเลย เขาแค่กดติดตาม แปลกไหมคะทุกคน ซึ่งมันทำให้กบ เอ้ย อึ้งไปนะคะทุกคน แล้วช่วงนั้นสามีกบก็นั่งอยู่ด้วยกันที่โซฟาค่ะ เขาก็ถามว่า เอ่อทำไมเขาถึงไม่ add เพื่อน เราก็เลยคุยกันว่า เขาคงไม่อยากให้เรารู้จักครอบครัวเขามั้ง ไอ้เราก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ค่ะทุกคน หนึ่งแหละ เขาอยู่ในช่วงที่ที่มีปัญหา เราก็ไม่เข้าใจเขานะคะ เขาบอกว่าเขามีเพื่อนคนไทยแค่สองคนที่นี่ แล้วทำไมเขาถึงเขาถึงไม่อยากรู้จักใครอีก เราก็ไม่รู้ แล้วเขาอยู่ในช่วงที่ลำบากนะกบว่างานก็ไม่ได้ทำ แถมต้องมีลูกอีกสองคน ไม่รู้ว่าศาลจะตัดสินให้เป็นยังไง มันก็ยังลำบากอยู่ดีค่ะ กับคนที่ต้องสู้ชีวิตอยู่ที่นี่ เออกบก็ไม่รู้ เขาคิดยังไง เขาคิดแค่ติดตาม แล้วกบก็จิ้มไปที่โปรไฟล์เขาเพื่อที่จะไปดูว่า เออเขาเป็นอะไรยังไง ไม่มีค่ะ ไม่มีข้อมูลอะไรมาก ไม่มีแม้กระทั่งรูปของเขาด้วยค่ะ ก็เลยไม่รู้อะไรเลย แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขายังติดตามกบอยู่หรือไม่ อันนี้กบก็ไม่รู้ ซึ่งที่แน่ๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะทุกคน เอ่อ ทั้งๆที่เขาก็บอกว่าเขาคิดถึงเมืองไทยอยากกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเขาลำบาก แต่ทำไมอ่ะเขาไม่เขาไม่อยากมีเพื่อน ไม่อยากคุย เอ่อ ไม่อยาก คือคุยปรึกษาอะไรก็ได้ รีแลกซ์ หรืออยากคุยกับใครสักคนที่เป็นคนไทย เผื่อวันข้างหน้าเราจะได้ช่วยเหลือกันได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เลยค่ะ เขา เขาปิดกั้นเราก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเราก็ไม่ต้องรู้จักเขาเลยดีกว่า กบไม่รู้ว่าคนอื่นที่อยู่ประเทศอื่น หรือว่าแม้แต่อยู่ประเทศเบลเยียมเหมือนกบนะคะว่าเวลาที่เจอคนไทยแล้วมีความรู้สึกเหมือนกบไหมนะคะ กบก็อยากจะมาแชร์ค่ะว่ากบเจอยังไงนะคะ มันก็ทำให้กบรู้สึกว่ากบไม่อยากที่จะรู้จักคนไทย อืม ให้มันมากขึ้นหรือว่าแสวงหาเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คือเมื่อก่อนกบมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย กบก็เจอเลยนะคะ เจอคนไทย เจอร้านอาหารไทย แล้วก็เข้าไปทำความรู้จัก ส่วนคนไทยที่เจอแบบตัวเป็นๆเนี่ย เราก็ทำความรู้จักกัน ไปมาหาสู่กัน แต่ว่าพอนานๆเข้ามัน มันเหมือนกับว่า เอ่อ เราเลิกติดต่อกันโดยอัตโนมัติ โดยที่เราก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงค่ะ เอ่อ เหมือนกับความเป็น private ของเขามีมากขึ้น สามีเราจะเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่เปิดเผย ไม่ได้ค่อยคิดอะไรมาก เขาก็จะดีใจทุกครั้งที่เราเจอคนไทยนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันเนาะ เอ่อ เขาคงคิดว่าคนที่มาอยู่ต่างประเทศก็จะคิดถึงบ้าน อยากคุยกัน อยาก เอ่อ ทำอาหารร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็ เขาก็คิดเหมือนกบนั่นแหละค่ะ กบก็อยากมีความสัมพันธ์แบบนั้น อยากมีเพื่อนบ้าง อยากพูดภาษาไทยบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อยู่ดีๆเพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับกบค่ะ ก็เลยทำให้ว่ากบอ่ะไม่ ไม่ได้ไปมาหาสู่กัน ก็ไม่ได้ไกลกันค่ะ เราก็เลยเลิก เลิกติดต่อเลิกคุยกัน แต่ก็มี Facebook เอ่อ เอ่อ เวลาที่กบโพสต์ก็เขาน่าจะเห็นค่ะ แต่ว่าเวลาที่เขาโพสต์น่ะ เขาน่าจะบล็อกกบกับสามีค่ะ คือเราไม่เห็นเลยนะคะ เหมือนกับแบบเขาก็จะยิ่ง private เข้าไปอีกนะคะ อันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร เราก็ไม่พยายามติดต่อ ถ้าเกิดว่าเขาไม่พยายามติดต่อเรา เราก็ ก็ ก็จบค่ะ ไม่เซาซีเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ทีนี้ก็จะมีคนอื่นค่ะ ที่ ที่อยู่ที่เบลเยียมเหมือนกัน แล้วก็มี Facebook เหมือนกัน อันนั้นก็ อืม ไม่เคยเจอกันเลย แต่ว่าก็จะทักทายกัน ก็มีความรู้สึกดีๆให้กันค่ะ ก็ไม่พยายามที่จะไปเจอนะคะ เพราะว่าเบลเยียมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่ใหญ่นะคะ เล็กกว่าจังหวัดนครราชสีมาของกบด้วยซ้ำ เล็กกว่าโคราชค่ะทุกคน เราสามารถขับรถไปถึงกันได้หมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่ากบอ่ะก็ให้ความเป็นส่วนตัวเขา ถ้าเขาไม่มาหาเราก็ <laughs> เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าค่ะ ให้ความสัมพันธ์แบบนี้มันยืนยาวดีกว่าเนาะ <laughs> ก็มีหลายครั้งนะคะ ที่กบเจอคนไทย แล้วก็โป๊แตก หน้าแตก คือเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา หรือแม้แต่แบบทักทายจ้าจ้าไม่ค่ะ บางคนเนี่ยนะคะ ถือของแบรนด์เนมมองเราตั้งแต่หัวจรดเท้าก็มีค่ะทุกคน แล้วก็แบบว่า แต่งตัวแบบ แบรนด์เนมอ่ะ เออ โชว์แบรนด์ โอ้ย กบไม่รู้ว่าคนอื่นจะเจอเหมือนกบไหม หรือมีประสบการณ์เหมือนกบไหมนะคะ แต่กบก็เริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะ จากการที่กบได้มาอยู่แล้วก็ เอ่อ ได้ศึกษานะคะ ว่าแต่ละคนแต่ละเคสมัน มัน มันมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกันเนาะ มันทำให้คนรู้สึกว่าเขาต้องปกป้องตัวเองด้วยนะคะ เขาอาจจะไม่เชื่อใจเราก็ได้ หรือว่าเรา เราพูดมาก <laughs> เราพูดมาก เจาะเขามากหรือเปล่า จนเขากลัวหรือเปล่า เออ อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ ฝรั่งนะคะ เขามีความเป็นส่วนตัวค่ะ บางครั้งเมียน่ะอาจจะอยากทำ YouTube หรือว่าอยากจะมีเพื่อน อยากจะมีเพื่อนไปหาที่บ้าน หรืออยากจะมาหาเพื่อนที่บ้านอย่างเงี้ย แต่สามีอ่ะเป็นคนที่ อ่า เขาเรียกอะไร มีความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เราถ่ายทำวิดีโอไม่ได้ หรือแม้แต่ไปมาหาสู่กันก็ไม่ได้นะคะ อ่า เขา เราต้องให้สิทธิเขาตรงนั้นด้วยค่ะ ทุกคน เคารพสิทธิ เออ เคารพสิทธิเขาตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย จะดีหมดทุกคนหรือจะเลว หมดทุกคนนะคะ เราก็ต้องพิจารณาดูค่ะ แล้วก็ระวังตัวเองด้วยค่ะ อ่า อย่างในกลุ่มกบเนี่ย คือกบอยู่เบลเยียม กบก็จะมีกลุ่มของคนไทยในเบลเยียม แต่ละประเทศเราก็จะมีกลุ่มของคนไทยอยู่ในประเทศนั้นๆ อ่า เราก็จะมี Facebook มีกลุ่ม เราก็จะเข้าไป เราก็จะเห็นข้อความแต่ละอย่างที่แบบว่าการเตือนภัย เอ่อ หลายๆอย่าง การหางาน การเรียนภาษาก็จะอยู่ในกลุ่ม การทำอาหารก็จะอยู่ในกลุ่ม เอ่อ อยู่ต่างประเทศใช้อะไรยังไง มีวัตถุดิบจากตรงไหนที่เขาอยู่ประเทศเดียวกัน เขาก็จะมาแชร์กันค่ะ นี่แหละค่ะ ทุกคนกบก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะทำความรู้จักใครมากไปกว่านี้นะคะ กบก็ชอบที่จะนั่งดูวิดีโอของเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์กบที่มากดติดตามให้กบนะคะ กบก็ไปดูวิดีโอนะคะ แต่ละคนไม่ว่าจะอยู่ประเทศลาว เอ่อ ประเทศอื่นในแต่ละประเทศเนาะ แล้วก็แม้แต่ในประเทศไทย แม้แต่ใน ที่ที่ที่เราไม่เคยไปอ่ะ เหมือนเราได้นั่งอยู่กับที่แล้วเดาเดาเดา พูดผิดตลอดค่ะ เหมือนเราได้นั่งอยู่กับที่แล้วเราได้เที่ยวไปในตัว ประมาณนี้นะคะกบว่ามัน มันทำให้เราเอ่อเซฟตัวเองได้ด้วยค่ะ ได้รู้จักคนมากมายเลยค่ะ แต่ละคนนะคะ ก็เฮฮาปาร์ตี้ไปเนาะ แต่ละคน ลุยไปด้วยกันค่ะ ทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับฟังนะคะ มีความเห็นแตกต่างไปยังไงหรือว่ามีบทเรียนอะไรอยากจะ พูดอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน
ส่วนใหญ่แล้ววิดีโอกบก็ไม่อยากจะพูดถึงคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องปัญหาต่างๆ กบก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ กบจึงนำเสนอวิดีโอของกบไปในแนวทางแบบว่าชมธรรมชาติ ทำอาหาร ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เป็นไลฟ์สไตล์ของกบซะมากกว่า ไม่อยากจะไปพูดพิงหรือว่าเน้นปัญหาให้มากนะคะ แต่กบอะจะไปหาข้อมูลหาฟังคนที่มีปัญหา <laughs> ชอบไปดูคนที่มีปัญหาคนที่เขาอยู่ที่นี่แล้วเขาปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย กบจะชอบไปนั่งดูวิดีโอเขา แต่เวลาที่ตัวเองอ่ามีมีข้อมูลแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้มานั่งนั่งพูดคุยให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ เพราะว่ากบสื่อสารไปแล้วพูดวนไปวนมาพูดกลับไปพูดกลับมากบก็ยังงงตัวเองอยู่ค่ะเอ่อมันก็ยังเรียบเรียงไม่ถูกนะคะ ที่จะพ่นออกมาเป็นคำพูดให้ทุกคนเข้าใจสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจว่าเอ่อกบคิดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยกบก็เลยเออตัดไปว่าไม่ต้องพูดดีกว่า <laughs> เผื่อมันจะไปไม่ถูกหูคนอื่นหรือเปล่าแล้วเขาจะมาคอมเมนต์เรามามาว่าเราอีกเนาะเราก็เลยเน้นไปเฉพาะเรื่องราวของเรานะคะ
แล้วก็ตอนนี้อย่าเพิ่งเบื่อกบนะคะ <laughs> กบมีแต่เมนูอาหาร มีแต่การทำ cooking เอ่อ gardening เอ่ออยู่ในสวนเอ่อทำอาหาร เพราะว่าก็อย่างนี้แหละค่ะ กบออกไปไหนไม่ได้ ฝนมันตก ร้านค้าเขาก็ปิดหมด มันมันไม่ได้เอ่อหลั่นล้าเหมือนบ้านเรานะคะเนาะ มันไม่ได้มีคาเฟ่เหมือนบ้านเรา <laughs> แม้แต่น้องหมาซูซี่ยังมานอนที่บ้านเราเลย ออกไปไหนไม่ได้จริงๆค่ะ ก็เลยจะมีเมนูให้กินตลอดค่ะ เห็นไหม แม้แต่มานั่งคุยกับทุกคนเนี่ยหมดไปแล้วค่ะ หนึ่งแก้วชาเขียว เดี๋ยววันไหนว่างๆแดดดีๆ กบจะมาชงสูตรของกบให้ทุกคนดูนะคะ ชาเขียวตรามือเลยค่ะ ชาเขียวบ้านเราเลย แล้วก็หนังไก่กรอบ มีใครอยากได้สูตรไหมคะ <laughs> อันนี้คือหนังไก่ที่กบเลาะออกมาในแต่ละครั้งที่กบทำเมนูไก่นั่นแหละค่ะ สามีกับคุณลูกสาวอ่ะเขาไม่กิน กบก็เลยเอาหนังไก่เนี่ยเก็บไว้เก็บไว้แล้วมันได้กล่องเบ้อเร่อเลยค่ะในช่องฟรีซนะคะ กบก็เลยเอามาทำเป็นหนังไก่ทอดซะเลยกินคนเดียวค่ะ เพราะว่ายังไงคุณสามีก็ไม่กินอยู่แล้ว <laughs> โอ้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะทุกคน กบก็หวังว่าวันที่ ยี่สิบสอง ฝนคงไม่ตกนะคะ เพราะว่าเรามีโปรแกรมใช่ไหมคะว่าช่างจะมาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ ถ้าเกิดว่าฝนตกอยู่ก็น่าจะมีการเลื่อนนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ดูแล้วฝุ่นค่ะ คือฝนตกทั้งอาทิตย์ค่ะทุกคนไม่ได้ไปไหนค่ะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่เบลเยียมนะคะ ที่ฝนตกขนาดนี้เนาะ ที่ประเทศไทยกบก็เห็นข่าวว่าน้ำท่วมหลายที่เลยนะคะ ไม่ว่าเป็นสมุทรปราการใช่ไหมคะ ลาดกระบังอย่างเงี้ยอ่วมเลยนะคะ ภาคใต้อย่างเงี้ย ตากฝนบ่อยๆก็กลัวว่าจะไม่สบายกันนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเช่นเดิมค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บวกหนึ่งบวกกำลังใจ <laughs> ที่เราชอบพูดกันใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้กบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ